ให้วิชาการอยู่ นะแนะนำ ผู้นำ ที่กัมพูชานะ ที่กำปงโสมนะ ว่า ในใบเนี่ยข้าวเนี่ยรวงเต็มไม่ต้องกลัวล้มรากมันแข็งแรงลมพัดก็ไม่ล้มนะ
ខ្ញុំគិតថាពេលដែល យើងប្រើ
อันนี้สวยมากเลยใช้ Lannanano
ទៅតាម លក្ខណៈ បច្ចេកទេសប្រហែលជា មិនចាំបាច់ ប្រើដល់4 ដង
ลดต้นทุนเพิ่มผลิตพิชิตแล้งในของเรา
ប្រើតែ3ដងហ្នឹងក៏ទី មួយធ្វើឲ្យ
ហ្នឹងហើយ
นี่ฮะ
វាទៅតាមបច្ចេកទេស ទៅអត់ សូវចំណាយច្រើន
ก็มาท้าทายกัน กับใช้ปุ๋ยที่เขาใช้อยู่ทั่วไปปรากฏว่า
បង អញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែបងកុំបាច់ ពេល
ของ Lannanano เนี่ยดูเขียวกว่าอะไรกว่า
ពេលផើមហើយ បាញ់ពេលផើម ម្ដង
นะครับ เขาก็ยอมรับแล้วฮะ
ចាប់ដើមទូហើយចាំ បាញ់
เขายอมรับแล้วแล้วเขาจะมาขยายตลาดให้ที่นี่นะฮะ
ហើយអារូបមន្តទី1ហ្នឹងវាជួយតែរឿងជួយតែដើមឲ្យ រងឯងរូបមន្តទី2បានវាជួយឲ្យគ្រាប់ហ្នឹងពេញហើយមានទម្ងន់
เนี่ย นะ
បាទវាជួយខុសគ្នាចា
อาจารย์นิ่มเราก็กำลังให้คำปรึกษาอยู่นะตอนนี้ นะครับ
So we go back to the workshop or we go for you.
ก็เป็นหน้าที่พอใจ